โบรีวิวค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเตารีดของทางแบรนด์ Electrolux ค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสิทธิภาพการใช้งานสูง เพราะว่ากำลังไฟเขาอยู่ที่ 2,500 วัตต์ค่ะ อีกทั้งยังช่วยให้รีดผ้าได้รวดเร็วและอย่างง่ายดาย สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามประเภทเนื้อผ้า และมีระบบพ่นน้ำของไอน้ำเสริม เพื่อที่จะช่วยให้ผ้าเรียบและลื่นขึ้น สรุปง่ายๆเลยค่ะ ข้อดีของเขาก็คือ รีดผ้าได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ช่วยให้ผ้าเรียบและลื่นขึ้น มีระบบความปลอดภัยที่ดี ที่สำคัญก็คือทนทานและใช้งานได้นานค่ะ และมากไปกว่านั้นค่ะ มาตรฐานของตัวปลั๊กไฟก็มีสายดินให้ด้วยนะคะ เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเตารีดรุ่นใหม่รุ่นนี้ของทางแบรนด์ Electrolux และรุ่นนี้ก็คือ E6SI3-62MN ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดเห็นโบรีวิวแล้วอยากได้สินค้าก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ